สูตรหางบ่มแก๊สครับพี่น้อง 6 หุล ยาว 90 เซนครับ อย่างแรกก็เตรียมหางมายาว 90 เซน วัดจากปลายหางขึ้นไป 45.5 เซน เหลาเสมออยู่หม่องนั้นเด้อครับ กวักที่ 5 เซนทั้งหัวครับ มาเบิ่งการเข้าหางต่อครับ เข้าหางกันอยู่ที่ 13.5 เซนด้วยกัน ลำโตที่เหมาะสมครับพี่น้องนะครับ ลำโตที่เหมาะสมคือ 45 ถึง 50 เซนนะครับ ติดหนวดกุ้งแล้วก็วัดจากจุดเดิมที่เฮาขีดไว้ครับ 45.5 เซน วัดต่อจากตรงนั้นครับ ไป 7 เซน แล้วก็ให้มันกึ่งพอดีครับ ระนาบกับพื้น 180 องศา ไล่กันมาทางโน้นครับพี่น้อง ลืมว่าหนวดกุ้งเฮาต้องมีไม้พายนะครับ ไม้พายนี่ยาว 13 เซนนะครับพี่น้อง สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมใช้ประจำนะครับ นายช่างท่านไหนสนใจอยากสิเอาไปปรับแต่ง ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง หรือว่าเทสตามที่ผมเว้ามาได้เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่า อย่าเชื่อที่ผมบอกครับ ท่านต้องทดสอบทดลองด้วยตัวท่านเอง